สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Honda E แล้วก็วันนี้นะเราจะพยายามเอากล่องกล้วยยัดใส่ในนี้ แล้วก็ดูว่ามันใส่ได้กี่อันนะ คันนี้นะเป็นคันเล็กมากนะ ผมไม่กะว่ามันจะใส่ได้เยอะนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูข้างหลังมันเป็นยังไง โอเค ข้างหลังนี่เป็นอย่างนี้นะ วัวละ เปิดชั้นหน่อย อ๋อใช่ โอเค ไมโครเวฟ ถ้าคุณมี Honda E คุณก็อยากจะเอาไมโครเวฟไปด้วย เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะหิวข้าวนะแล้วก็ต้องอุ่นข้าว <laughs> โอเค ไว้นี่ก่อน แล้วก็มีสายชาร์จ โอเค เอาสายชาร์จออกไป มันจะได้ไม่เกะกะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็ อืม ไม่ค่อยมีที่นะ ที่นี้นี่เล็กมากแล้วเนี่ย <laughs> ข้างล่างนี่มันก็ใช่มันมีมอเตอร์กับอินเวอร์เตอร์อยู่เนี่ย อันนี้มันเป็น rear wheel drive อะเพราะ ผมไม่แน่ใจว่า เรายกอันนี้ออกไปได้มันจะมันก็เออออกได้มั้งแต่ว่า มันแทบจะไม่ช่วยแล้วนะ แล้วก็คงจะ เอาไว้ในนี้มั้งไม่ต้องไม่ต้องแล้วก็เราก็ปิดฝาไว้อย่างนี้อ่ะอย่างนี้ แล้วก็พยายามเอากล่องใส่ โอเค test อันแรกนะ จะเช็คดูว่าเราใส่ได้กี่กล่องข้างหลังนั่นนะ <laughs> สองกล่องแค่นั้นอ่ะ มันมันใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย ผมทดลองทุกอย่างนะเนี่ย จะ โอเค อย่างนี้ก็ได้หมายว่าไม่แน่ใจนะ สมมติว่า สมมติว่า เราจะพยายามเรียงอย่างนี้ใช่ไหม มันไม่ได้หรอกเนี่ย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 จะจะไม่ได้เลยว่ากระจกจะพัง ก็ มันมันเรียงยังไงก็ไม่ได้นะเนี่ย มัน อ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้แล้ว ก็สองกล่องแล้วนะ <laughs> Okay, let's turn up the pitch and start counting.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่กล่องแค่นั้นอ่ะ <laughs> ที่อะไรนี่เล็กมากแล้วนะ แต่ว่า มันก็เป็น city car นะก็ผมก็กะว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วนะ ใช่ <laughs> โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เฮาก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ